สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ซื้อรถสปอร์ตเปิดประทุนเข้าอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นนะครับผมก็คือ บี เอ็ม Z4 นะครับผมเป็นเออเขาเรียกอะไรอะภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าขุนแผนเยอรมันเนาะนะครับผมก็ขอบคุณน้องลูกค้านะครับที่อยากขายรถนะครับ แล้วก็นึกถึงพี่ออสนะครับ แล้วก็โทรหาพี่ออสว่า พี่ออสพอดีผมมีรถอยากจะขายนะครับ ช่วงนี้ เขาเรียกอะไร <laughs> ตัวตัวผมเองก็คือยังขายไม่ได้นะครับ ผมแต่ว่าก็จะซื้อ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 ครับ เพราะว่าไปดูรถแล้วมันสวยครับผม แล้วก็น้องก็บอกว่าพี่ ไม่อยากขายใครบอกว่าตอนนี้ราคามันมันมันต่ำจริงนะผมเพราะว่าด้วยเนื่องด้วยสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ยอดจัดไฟแนนซ์แล้วก็หนี้ เอ็น พี แอล นะผมของทางธนาคารเองนะผมมันพุ่งสูง ตอนนี้รถอ่ะขายยากมากนะครับผม แต่ว่าที่เราซื้อเพราะว่าผมชอบนะครับ ผมก็ซื้อซื้อซื้อก็บอกน้องลูกค้าไปแต่น้องก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่ผมขายพี่นี่แหละเออคือใจที่ผมแนะนำน้องเนี่ยอยากให้น้องแบบว่า ไปหาที่ขายแล้วมันได้ราคาที่มันอาจจะสูงกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่น้องบอกไม่ไม่ไม่พี่ขายพี่คนเดียว <laughs> ขอบคุณจริงๆครับผมขอบคุณจริงๆฮะนี่นี่จากใจเลยนะผมสุดยอดมากฮะขอบคุณจริงๆแล้วก็ไปซื้อรถของน้องมาเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันหน่อยปะ อ่านะครับผมสำหรับ บี เอ็ม อ่า BMW นะครับผม Z4 คันนี้นะครับ ก็เป็นรถ เปิดประทุนนะครับผมอ่าล้อ บี บี เอส นะครับ ก็โอเคนะผมว่าโดยรวมโอเคเลยครับผมสีเสือนี่สวยเลยฮะสีเสือสวยเลย ภายนงภายในก็โอเคนะ ภายในเป็นเบาะหนังแดงนะครับเป็นเบาะหนังแดง อืม ผมว่ารถพวกเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันเป็น rare item นะครับ ต่อไปเพราะว่าด้วยความที่ต่อไปในอนาคตก็คงจะเป็นรถไฟฟ้า อ่า กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมคงเลี่ยงไม่ได้นะครับสำหรับการมาของรถไฟฟ้า แล้วก็รถพวกนี้ก็จะถูก เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ถวิลหาดีกว่าผมใช้ว่าถวิลหาดีกว่าเพราะว่าไม่มีผลิตแล้วนะครับ ใครที่มีกำลังนะครับ ก็คัดรถสวยๆแล้วก็เอาเก็บไว้ได้นะ ผมว่านะต่อไปนี้จะมีมูลค่านะครับผมเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ความต้องการของคนมากนะผมแล้วก็ สินค้าตัวนั้นๆนะครับ มันถูก discon ไปนะผมมันก็จะทำให้มูลค่าแล้วก็ราคาของเขานั้นนะเพิ่มขึ้นเองโดย ปริยายนะครับ นี่นี่ขอบคุณขอบคุณนะผมสวยๆนะผมชอบ ไฟเฟยอะไรเขาพวกนี้ครับมัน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 ดูมีเสน่ห์ดีฮะ แล้วรถที่มันมีเหลี่ยมๆสันๆอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้โหผมชอบพิเศษเลยครับนี่เหมือนที่ผมรีวิวให้ดูวันก่อนแฟนฟอร์ดมาแต่งอะที่ที่ก้ามข้างหลังเขาใหญ่ๆครับเนี่ย ผมชอบมากเลยครับรถทรงแบบเนี้ย เนียนดีไม่รู้เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ <laughs> ชอบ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 อยู่ชอบอยู่ รอ บี บี เอส แล้วก็เอ่อ Z4 เนี่ยหน้าอ่าอะไรห้องเครื่องเนี่ยผมห้องเครื่องเขามันจะยาวนะผมเอ่อในส่วนของห้องโดยสารเนี่ยจะย่นมาทางล้อหลัง ก็ก็เรียกเป็นดีไซน์เป็นดีไซน์ที่ที่ที่ ที่เก๋ดีอีกแบบหนึ่งนะในมุมของผมนะในมุมของผมนะผม สำหรับคันนี้ก็เป็นหลังคาผ้าใบนะครับหลังคาผ้าใบ นะครับ ชอบชอบชอบ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณน้องมากๆนะครับ ที่อยากจะขายรถแล้วก็นึกถึงพี่ยศนะครับ หรือว่าใครอยากจะซื้อรถนะครับ ไม่มีเวลามา อยากจะขายไม่มีเวลามาก็กริ้งกลางเข้ามาได้นะครับ ผมผมก็มีรถสไลด์บริการด้วยนะครับ ผมบริการด้วยยินดีเลยโอเคฝากไว้ด้วยผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับอยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับผมสุดท้าย ต้องบอกว่าขอบคุณน้องจริงๆครับผมที่เลือกขายรถพี่ยศผมแล้วก็พี่ยศไปดูพี่ยศก็ซื้อจริงนะผมว่าพี่ยศซื้อเองซื้อตรงนะครับ ถ้าชอบถูกใจก็คือตัดสินใจซื้อได้เลยนะนี่คือข้อดีในการขายรถให้กับผมนะครับผมโอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ